I want to ready to thank you for your channel to give me how to flash Smartisan Nut Pro two for Thai people. สวัสดีครับเพื่อนๆชาว X Mobile ทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วกับ a d นะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของ Smartisan Nut Pro ทู ตัวนี้นะครับ ก็สืบเนื่องมาจากในเรื่องของผู้ใช้นะฮะที่ซื้อ Smartisan Nut Pro ทู โมเดลนี้มานะครับ แล้วก็สั่งมาจากนอกแล้วก็มันก็โอเค มันก็มีภาษาไทยมันใช้ ROM Stable เลย แต่ว่าการที่ผู้ขายนะฮะขายมือถือจากนอกมามาที่ประเทศเรานะส่วนมากเขาก็จะใช้ ROM โมนะฮะก็คือยัดในเรื่องของภาษาไทยนะมาให้เรานะฮะพอยัดภาษาไทยมาให้เราปุ๊บในกรณีของ Smartisan ตัวนี้นะฮะมันก็หนึ่งมันไม่สามารถอัปเดตได้นะฮะสองเมื่อเป็นภาษาไทยแล้วเป็น ROM โมเนี่ยมันดันมีในเรื่องของโฆษณาแฝงนะฮะเวลาเราถือมือถืออยู่เฉยๆเนี่ยมันมีมือมีโฆษณาเด้งขึ้นมานะก็กลายเป็นที่รำคาญของผู้ใช้ Smartisan Nut Pro ทู ตัวนี้นะฮะก็เป็นที่มาของวันนี้นะฮะสำหรับ a d นะครับสำหรับการแฟลชนะฮะการทำยังไงให้ Smartisan Nut Pro ทู ที่เราสั่งมาเนี่ยสามารถที่จะมี ROM Original ของทางเมืองนอกได้นะฮะก็เป็น ROM เพียวๆของเมืองนอกเลย ROM ROM จีนว่างั้นเถอะเป็น ROM จีนนะฮะซึ่งจะไม่มีภาษาไทยนะฮะแต่ว่าข้อดีของการไม่มีภาษาไทยก็คือมันสามารถที่จะอัปเดตได้เหมือนกับอ่า ROM ของ Original ของเมืองนอกเลย มันก็จะมีอัปเดตมาประจำนะฮะแล้วก็อย่างที่สองก็คือไม่มีโฆษณาแฝงมากวนใจเวลาเราเล่นมือถือตัวนี้อยู่นะฮะแล้วที่สำคัญก็คือมันมีการอัพมาตลอดพอมีการอัพมาตลอดเนี่ยในเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าอะไรในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆนะฮะลูกเล่นต่างๆนะมันก็เพิ่มมากขึ้นด้วยนะฮะในเรื่องของการอัพเนี่ยอย่างเรื่องในเรื่องของ toggle ในการเราลูดลงมาอย่างนี้นะฮะในหน้าตา interface ตรงนี้นะฮะใน ROM เก่าที่มากับที่มีเมนูภาษาไทยมันจะไม่มีนะฮะตรงนี้นะตรงนี้อัพเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะฮะอันนี้ก็คือข้อดีของการมี ROM Original ของ Smartisan Nut Pro ทู นะฮะแล้วก็การ แฟลชนะฮะการแฟลชของ เจ้า Smartisan Nut Pro ทู ตัวนี้มันต้องอาศัยสายนะฮะ อี ดี แอล นะฮะตัวนี้นะฮะก็คือเป็นสายแฟลชโดยเฉพาะเลยนะฮะของ Smartisan นะฮะ Nut Pro ทู นะฮะแล้วก็ต้องมีในเรื่องของ ROM นะฮะ ROM Original ของ ของ Smartisan เนี่ย ในการแฟลชนะฮะส่วนในเรื่องของขั้นตอนการแฟลชนะฮะมันก็ ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะฮะเพียงแต่ว่าเราต้องมีไกด์ที่ดีนะฮะมีไกด์ที่ดีนะฮะ พูดถึงไกด์ที่ดีนะฮะอะไรก็ต้องขอขอบคุณนะฮะหนึ่งนะฮะกับ คนที่ สมาชิกนะฮะที่ลงทุนนะฮะซื้อ สายแฟลชตัวนี้ให้ แอด เองนะฮะก็คือพี่น้อยนะฮะพี่น้อยนะฮะซื้อสายแฟลชตัวนี้มาให้แฟลช เจ้า Smartisan Nut Pro ทู ก่อนหน้านี้หนึ่งตัวแล้วนะฮะแล้วก็อันนี้อีกหนึ่งตัวนะฮะของสมาชิกที่สั่งซื้อไปนะฮะแล้วก็ส่งมาให้แฟลชให้เป็น ROM ตัวจริงนะฮะแล้วก็ส่วนในเรื่องของ รายละเอียดการแฟลชนะฮะ แอด ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะ อ่า อันนี้ก็ต้องให้เครดิตเขานะฮะต้องขอขอบคุณ รีวิวนอกนะฮะก็คือ ไซรีวิวเทคนะฮะแล้วก็ สคอนติไซน่านะฮะที่ให้ความรู้นะฮะเกี่ยวกับการแฟลชนะฮะแล้วก็ให้ในเรื่องของ ไฟล์ต่างๆในการแฟลชนะฮะสองรีวิวนี้นะฮะแอดเองก็ต้องขอขอบคุณ นะครับเป็น ด้วยใจจริงนะฮะ Hi I want to ready to thank you for your channel to give me how to flash Smartisan Nut Pro two for Thai people. Thank you. โอเคเราก็ต้องให้เครดิตเขานะฮะอย่างนี้ นะครับอ่ะโอเคสำหรับใครที่มี Smartisan Nut Pro ทู อยู่แล้วนะฮะอยากที่จะ แฟลชนะฮะก็หาสายตัวนี้มาแล้วก็ ลองดูในรีวิวนะฮะสองตัวนี้ที่แอดแนะนำไปนะครับแล้วก็ โหลดโหลดเข้ามาแล้วฮะแล้วก็ทำการแฟลชนะฮะดูรีวิวแล้วก็ทำตามขั้นตอนนะฮะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฮะส่วนใครที่ กลัวยุ่งยากนะฮะก็ ทักกันเข้ามานะฮะทั้งใน channel ของ แอด เองแล้วก็ ทักมาใน ไลน์ ก็ได้นะฮะ ยินดีให้คำแนะนำนะฮะสำหรับใครที่มีตัวนี้อยู่แล้วหรือใครที่อยากจะลอง มือถือแปลกใหม่นะฮะที่เป็นสไตล์ของเขาเองนะฮะสไตล์ของ Smartisan เนี่ยจะไม่เหมือนใครเลยนะฮะในเรื่องของหน้าตา ยู ไอ หน้าตา interface นะฮะการใช้งานนะฮะการปุ่ม shortcut อะไรตรงนี้นะฮะซึ่งมันเป็นอะไรที่ สร้างความแปลกใหม่ให้กับคนที่เป็นนักเล่นนะฮะแล้วก็ใครที่ชอบถ่ายรูปนะฮะแอด การันตีได้เลยว่าตัวนี้ไม่น่าที่จะผิดหวังนะฮะทั้งเซลฟี่ทั้งถ่าย portrait หรือถ่ายวิวธรรมดาเนี่ยก็คือถือว่ากล้องตัวนี้ใช้ได้เลยทีเดียวและอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของดีไซน์นะฮะเรื่องของดีไซน์แล้วก็เรื่องของน้ำหนักแล้วก็เรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับ Smartisan ถือว่าทำมาได้ดีนะฮะในความรู้สึกของแอดเองนะฮะแล้วก็คนที่เคยใช้ทั่วไปแล้ว feedback กลับมาหาแอดเนี่ยบอกกัน หลายๆคนว่ามันใช้ดีมากแล้วก็ถูกใจนะฮะในการจับถือแล้วก็ในเรื่องของดีไซน์นะฮะเพราะว่าตัว metal เนี้ยเป็น metal ที่เขาบอกว่ามันเป็น metal จาก ที่ทำมาในเรื่องของ วัสดุ เครื่องบินนะฮะซึ่งเน้นในเรื่องของความเบาอยู่แล้วนะฮะซึ่งเวลาถือจับเนี่ยก็ รู้สึกได้เลยว่ามันมันเบาแล้วถือสบายแล้วพกสบายนะฮะโอเคสำหรับ Smartisan nut pro ทู How to Deep Original Firmware วันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะฮะสำหรับใครที่ ชอบช่องของเรานะฮะเช่นเคยครับก็อยากที่จะให้เพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้ทุกช่องทางนะฮะเราจะได้มีข้อมูลดีๆข่าวสารดีๆแล้วก็โมเดลดีๆมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ รับทราบข้อมูลกันต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ